โคนิจิวะสวัสดีครับ Sankarea ความเดิมในตอนที่แล้ว เลอานั้นได้ฟื้นคืนชีพในสภาพของซอมบี้ แต่ว่าร่างกายของเธอนั้นก็ได้เริ่มแข็งตัวและเน่าเปื่อย ฟุริยะจะหาทางรักษาเธอได้หรือไม่ โปรดติดตามได้เลยนะครับ ตอนที่ 5 การดำรงชีวิตของซอมบี้ เลอา รอเดี๋ยว ขอร้องล่ะ พ่อขอร้อง เลอา พ่อดีใจมากนะ รู้ไหมที่ลูกยังมีชีวิตอยู่นะ เลอา ตอนที่ลูกตกหน้าผานั่นน่ะ พ่อตกใจมากเลยนะ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่ลูกไม่เป็นอะไร แต่ลูกเลือดออกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ รีบไปโรงพยาบาลกับพ่อเถอะนะ เอ๊ะ ฮะ นี่มัน อะไรอย่างนั้นเหรอคะ ทำไมไม่มีชีพจรล่ะ ไม่น่ะ ไม่น่าเชื่อ เอ๊ะ ก็หนูน่ะ ตายไปแล้วนี่คะ ต้องขอบคุณยาของฟุริยะคุงจริงๆเลยนะ ที่ทำให้หนูกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ขอบคุณมันอย่างนั้นเหรอ พูดเรื่องอะไรนะ เดี๋ยว อย่าไปนะ เลอาลูกพ่อ ไม่ หนูไม่ใช่ลูกสาวของคุณพ่ออีกแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ หนูไม่ใช่มนุษย์แล้วละ ฮ่าฮ่า ทำไม นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย ว่าไงนะ จริงเหรอ ท่านเลอาเนี่ย จริงๆ ชี เอ๊ะ ท่านอาเรียกลับมาแล้วเหรอคะ กลับมาแล้วเหรอคะ สามีฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะยะ คือว่าตอนนี้ท่านเข้าไปอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่เมื่อคืน และก็ตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยละ ว่ายังไงนะ ห้องน้ำเหรอ แล้วพวกเธอมายืนทำอะไรกันตรงนี้น่ะ ออกไปช่วยงานที่สวนไปนู่นไป คุณนายออกไปเที่ยวกลางคืนมาแล้วอย่างนั้นเหรอ แง้งล่ะ ฉันว่านะ สงสัยคุณนายน่าจะแอบไปมี นี่คุณ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะ เลอาหนีออกไปจากบ้านอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ หล่อนตายแล้ว แต่ก็ยังลุกขึ้นมา หา ลุกขึ้นมา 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 แล้วก็จากฉันไป พูดบ้าอะไรของคุณน่ะ แบบนี้มันกระทบต่อตำแหน่งประธานของฉันนะ แล้วตอนนี้เลอาอยู่ไหนล่ะ คุณคะ คือว่าเรื่องนั้น ตอนนี้คุณหนูหนีไปกับเด็กนักเรียนที่ชื่อฟุรุยะแล้วล่ะครับ ว่าไงนะ มันเป็นใครล่ะ ฟุรุยะ ฮ่า ใช่แล้ว มันเนี่ยแหละที่หลอกลวงเลอาของฉันไป แกมันต้นกำเนิดอันชั่วร้าย แกอะไอฟุรุยะ รอก่อนนะ เลอา รอพ่อก่อน พ่อจะไปช่วยลูกให้พ้นจากคมเขี้ยวของมัน ด้วยความรักของพ่อ พ่อจะล้างทั้งร่างกายและจิตใจให้มันหมดจากตัวลูกเอง ในขณะเดียวกัน ณ บ้านของฟุริยะ หนังสือเกี่ยวกับการรักษาศพอย่างนั้นเหรอ เคยอ่านบ้างไหม มีบ้างหรือเปล่า พี่ขอยืมหน่อยสิ ฮะ หมายถึงการดองศพอย่างนั้นเหรอ เมื่อวานหนูเรียนอยู่นะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ แล้วพี่อยากได้ไปทำไมล่ะ ก็ไม่มีอะไรสำคัญหรอกนะ ช่างเถอะ งั้นพี่ไปแล้วนะ เหรอคะ พี่เนี่ยแปลกๆเนาะ พักนี้นะ ตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือคงจะเป็นฟอร์มาลีนแล้วนะ กลิ่นมันโคตรแรงเลยนี่ เราจะให้คนในครอบครัวหรือคนอื่นๆมาพบไม่ได้ ตอนนี้เราต้องหาวิธีรักษาร่างกายของเลอาให้ได้ก่อน จนกว่าเราจะพบวิธีการหยุดอาการ ไลเกอร์มอร์ติส ไม่อยากจะเชื่อเลย เวลาเธอหลับเนี่ยดูเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาจริงๆเลยนะ ถ้าเราออกไปแบบนี้ เธอนอนบนเตียงอาจจะมีใครเข้ามาเห็นพบเธอก็ได้ งั้นคงเอาไปแอบไว้ในตู้ก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าแบบนี้มันก็เห็นหมดแล้วสิ อาการแบบนี้คงจะหายคืนนอนนิ่งๆอยู่ ไปก่อนแล้วนะ โทษทีนะ เอ๊ะ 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 อะไรน่ะ นั่นเสียงท้องของเธออย่างนั้นเหรอ นี่เธอหิวเหรอ ถ้างั้นเธอเริ่มขยับได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันจะหาอะไรให้เธอกินก็แล้วกันนะ ไปก่อนนะครับพ่อ จะเรียกบ้านของผมว่าเป็นวัดสมๆก็ได้นะ ทุกวันหยุดช่วงเช้า ผมต้องมาทำความสะอาดศาลเจ้าเป็นประจำ เฮ้ย โถ่เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวลามาทำอะไรแบบนี้สักหน่อย ต้องรีบหาวิธีแล้วแท้ๆ จริงสิ จิฮิโร่ ลูกไปเก็บแมวมาเลี้ยงอีกตัวอย่างนั้นเหรอ ไม่นานมานี้บาบูเพิ่งจะเสียไปไม่ใช่เหรอ เจ้าอาวาสวัดชิโย พ่อของฟุริยะ ไม่ใช่แล้วครับพ่อ จริงๆแล้วบาบูนะมันกลับมามีชีวิตอีกต่างหากล่ะ นี่เอ็งมาขี้ฟื้นอยู่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่ปู่ก็เห็นไม่ใช่เหรอ บาบูเป็นบาบูจริงๆอย่างนั้นแหละ แหม ก็ทั้งซาดะทั้งบาบูแล้วก็คืนชีพกลับมา น่ายินดีจริงๆ นี่บ้าทั้งคู่เลยนะ โฮโฮโฮ ว่าแต่ใครล่ะ ซาดะเนี่ย สำนึกบุญคุณซะบ้างสิ มาชิโร่ เพราะแบบนี้แหละ ยาที่ปู่คิดค้นขึ้นมานะยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าอ๋อ ที่แท้สูตรนั้นก็เป็นสูตรของปู่เองอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ปู่พูดว่าอะไรนะ หืม ซาดะอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่ หลังจากนั้นสิครับ เมื่อกี้ที่ปู่พูดหมายถึงยาฟื้นคืนชีพใช่ไหม ที่ปู่บอกว่าเป็นยาที่ปู่คิดค้นขึ้นมาน่ะ ปู่พูดไปด้วยอย่างนั้นเหรอ พูดสิครับ อะไรของพวกเอ็งเนี่ย ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ปู่ไปอาบน้ำแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย จิฮิโร่ ลูกต้องไปทำความสะอาดให้เสร็จก่อนนะ ครับ เฮ้ย พระเจ้า ถ้าปู่เป็นคนคิดค้นสูตรยานั้นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ปู่อาจจะรู้วิธีการเก็บสภาพรักษาศพไว้ด้วยสิ น่าสงสัยจังเลยแฮะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ โอ้ รันโกะ เธอมาทำอะไรทุกวันเนี่ย แหมก็อยู่กันใกล้ๆแค่นี้เอง ทางกลับของฉันจากการส่งของด้วยละ เอ็งเนี่ยมันโง่จริงๆเลยนะ พ่อว่าคงจะดีไม่น้อยถ้าเอ็งได้ภรรยาอายุเยอะกว่าสักหน่อยแบบรันโกะจังเนี่ย แหมแหมภรรยาอะไรกันล่ะคะคุณลุงแล้วก็ โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะจริงสิ ได้ยินมาบ้างหรือเปล่าล่ะจิโร่เรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ ลูกสาวบ้านตระกูลซังกะน่ะหนีออกจากบ้านเมื่อวานแล้วนะ เอ๊ะเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอเปล่านี่ ตระกูลซังกะน่ะ เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยนะ ตอนนี้ฉันไปส่งอาหารน่ะ ก็เลยโวยวายกันใหญ่เลยล่ะ ผู้หญิงอย่างเธอน่ะ มีเรื่องอะไรให้กังวลอย่างนั้นเหรอ งั้นเหรอ ฉันว่าตรงนั้นเป็นรักต้องห้ามแน่ๆเลย ว้าย ต้องหนีตามกัน และทั้งสองก็ใช้เวลาด้วยกันยามค่ำคืนในห้องที่มองออกไปเห็นทะเล กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ฮ่า และเธอคงเป็นสเปคแบบที่นายชอบหรือเปล่าแล้วนะ จะว่าไปเพื่อนนายบอกว่าเมื่อวานนี้ นายสนิทกับเธอไม่ใช่เหรอ เปล่านี่ พอดีระหว่างที่ฉันเดินเล่นน่ะ ก็บังเอิญเจอเธอเข้า ก็เลยได้คุยกันนิดหน่อยแล้วนะ จริงๆเลยนะ ฮ่าฮ่า งั้นเหรอ แล้วทำไมฉันต้องอธิบายให้เธอฟังด้วยล่ะ อ้าว ทำไมเหรอ ก็ฉันเป็นพี่สาวของนายนี่ รู้จักเพื่อนๆของนายไว้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ งั้นเหรอ งั้นบอกก่อนเลยนะ ว่าไม่ใช่อย่างที่เธอคิด จ้าจ้า รู้แล้ว รู้แล้ว ล้อเล่นละนะ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ช่วยงานต่อแล้วนะ เฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย พูดจาเป็นในเลยนะ เฮ้ย จิฮิโร่ทำความสะอาดด้านหลังด้วยนะ ครับ โอโอ ไหนๆฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว งั้นขอยืมวิดีโอด้วยละกัน อะไรกันเนี่ย มาเปิดแอร์ในช่วงนี้ ไหนดูซิ เรื่องไหนเรายังไม่ดูแล้วนะ มีแต่หนังซอมบี้ทั้งนั้นเลย เฮ้ย ช่างเถอะ เรื่องไหนมันก็คล้ายๆกันแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน ผมยาวดำสลวย ไม่ใช่ของชิโร่แท้ๆ นี่มันเมโลไม่ใช่สีดำนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้มันเสียงอะไรกันน่ะ หอ เฮ้ย คงคิดไปเองละมั้ง เฮ้ย ก่อนหน้านี้ท้องร้องสะดังเลยนะ เลอาน่ะ ร่างกายก็หยุดทำงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังมีความรู้สึกหิวอย่างนั้นเหรอ ซอมบี้ที่เป็นการใช้ชีวิตของมัน ไม่หรอกมั้ง เฮ เฮ ออเอ๊ะ เอ๊ะ นี่ เธอ หอ แรงเยอะจริงเลยน่ะ อะ หา เดี๋ยวก่อนสิ ว้าย ผู้หญิงคนนี้ ซันกะ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ หอ ตรงนั้น เธอบาดเจ็บอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นแบบนี้แล้วนะ เร็วเข้า เธอต้องรีบโทรเรียกรถพยาบาลนะ ไม่สิ มีบางอย่างผิดปกติไป หรือว่าเธอคนนี้จะ เอ๊ะ เอ๊ะ วะ ว้าย หอ แวนโกะ ไม่จริงน่ะ เมื่อกี้เสียงมาจากในบ้าน หรือว่า แวนโกะ เฮ เฮ เลอา อาการมึนหายไปแล้ว แวนโกะเป็นไรหรือเปล่าละ มะ ชิฮิโร่ ฮะ หา จุ๊บ เอะ เอะ โดนซอมบี้ที่หิวกระหายยึดจูบแรกไปซะแล้ว หอ หอ เลอาในสภาพซอมบี้นั้นได้ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนแล้ว เลอานั้นจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของชิโร่ได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ